สวัสดีครับ พบกับผมแทน Easy Go นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปชาร์จแบตรถยนต์ บี วาย ดี Atto สาม แบบหัวชาร์จ DC หรือ ซี ซี เอส ทู เริ่มจากการจองในแอปพลิเคชัน EV Station นะครับ คุณกดเข้าไปที่แผนที่ และเลือกสถานีชาร์จที่ใกล้ที่สุด และเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับคุณ ไปรับชมกันได้เลยครับ ไปสายได้ไม่เกิน สิบ นาที จอดรถให้เข้าใกล้แท่นชาร์จมากที่สุด เพราะสาย DC ค่อนข้างสั้น เอาสายชาร์จไปเสียบกับตัวรถก่อนที่ท่านจะดับเครื่อง หลังจากนั้นท่านเข้าแอปพลิเคชันไปสแกน คิว อาร์ Code และเริ่มกดชาร์จได้เลยครับ คุณสามารถติดตามสถานะการชาร์จผ่านมือถือของคุณได้ ไปรับชมกันต่อเลยครับ คุณสามารถชาร์จต่อได้ถ้าไม่มีใครจองต่อจากคุณ ในเวลา ห้าสิบห้า นาทีชาร์จได้ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่องแทน Easy Go ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ